สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปจากรถนะครับ ลองชิมดูว่าอร่อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมนะครับ โอเคไป นี่ครับท่านผู้ชม ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ อยุธยาสูตรโบราณนะครับเนี่ยมีหมู 30 บาท พิเศษ 40 เนื้อ 40 พิเศษ 50 รสเด็ดนะครับ ชิมแล้วค่อยปรุงนะครับเนี่ย ดูหน้าร้านก่อนครับนี่ นะครับ โอเคครับ นี่ครับบริเวณทางเข้าครับ ที่จอดสบายครับ อยู่ติดกับ ทวีกิจนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่เจ้าของร้านกำลังทำพอดีครับ ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ <laughs> นี่ครับ ก็จะมีแคบหมูด้วยนะครับเนี่ย นี่แม่ค้ากำลังลวกเส้นพอดี เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับสูตรพิเศษ
ค่ะ เตี๋ยวเรือสูตรโบราณเลยค่ะ
นี่แม่ค้าสูตรโบราณ นะครับ ดูครับดูวิธีการลวกนี่ เส้นเล็กครับ แล้วก็มีแคบหมูด้วยครับ ก็ต้องรีดเส้นก่อนครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แม่ค้าก็ เย็บผ้าด้วยนะครับเนี่ย
ค่ะเย็บผ้าด้วยค่ะ
สองอย่างเลย
ทำสองอย่างเลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวดูวิธีการปรุงก่อนฮะ ลวกตอนนี้กำลังลวกเนื้ออยู่
ค่ะ
นะครับ ก็เวลาทานก็ต้องชิมก่อนปรุงนะครับ
ชิมก่อนปรุงค่ะ
เดี๋ยวจะรสชาติเพี้ยน <laughs> นะครับนี่ลงครับ นี่ เป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย
เนื้อวัวค่ะ
เนื้อวัวนะครับเนื้อวัว
โคขุนค่ะ
โคขุนด้วยนี่
จ้ะ
หอมเลยครับเนี่ยโอ้โห แล้วก็ใส่ น้ำครับ นี่น้ำข้นๆเลยครับโอ้โห นี่ฮะ โอเคครับ แล้วก็ใส่ผักชี โอ้ใส่
ใส่กระเทียมเจียวค่ะ
กระเทียมเจียว
ผักชีโรยหน้าค่ะ
โอเคครับ อันนี้เสร็จแล้วฮะหนึ่งจาน
หนึ่งถ้วย
หนึ่งถ้วย <laughs> พูดผิด โอเค อันนี้ผมเสิร์ฟเองได้ไหม
จ้าเสิร์ฟเลยค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
จ้า
นี่ครับแหม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองชิม
พี่หรือเปล่า
ครับ นี่ท่านผู้ชมครับ ก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวจะลองชิมว่าแซ่บแค่ไหนนะฮะ แซ่บแค่ไหนครับ มาชมครับเนี่ย มาดูครับดูตรงจานตรงถ้วยครับ นี่ครับ เดี๋ยวชิมดูนะครับ โอ้โห อร่อยครับ อร่อยแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองดูเนื้อครับ นี่ครับ มาครับ ลุยฮะ อร่อยมากครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ